ก็วันนี้นะครับได้มาร่วมงานสวพบกับประชาชนนะครับที่หอชุมเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับก็รู้สึกยินดีมากๆครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ก็ประชาชนได้สะท้อนปัญหาต่างๆครับได้ให้ท่านได้สวได้รับทราบนะครับแล้วก็จะได้นำไปพัฒนาเอ่อจังหวัดสมุทรปราการของเราต่อไปครับขอบ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ท่านสวเนี่ยจะได้เข้ามาพบปะ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสมุทรปราการค่ะ เพื่อได้ทราบถึงปัญหาและก็ ต่างๆที่ทางจังหวัดจะได้นำเสนอมาให้ทางทางท่านได้แก้ไขและดำเนินการต่อไปค่ะ เพื่อความอยู่เป็นสุขของประชาชนของชาวสมุทรปราการค่ะ ฝากท่านสวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้รู้สึกมีความยินดีนะคะในฐานะประชาชนชาวสมุทรปราการที่ท่านสว ลงมาเยี่ยม ใจของ ดิฉันนะคะอยากให้ท่านสวไปเยี่ยมทุกอำเภอเพื่อ ที่ว่าจะกระจายนะคะแต่แต่ละอำเภอต่างๆเพื่อว่าเกิดมีปัญหา ปัญหาในท้องถิ่นหรืออะไรก็สามารถที่จะให้ท่านสวรับรู้รับทราบ อยากจะเชิญชวนนะคะให้ท่านสวมา บ่อยๆค่ะ ซึ่งสมุทรปราการเรายังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่จะนำเสนอ ค่ะจะได้พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะคะถ้าได้ท่านสวมาสนับสนุนนะคะ
วันนี้คณะวุฒิสมาชิก พบประชาชนภาคกลางนะครับได้ลงพื้นที่ที่จังหวัด สมุทรปราการ นะครับเราก็ขอ ข้อหารือกับทางจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยคือเรื่องการเ เตรียมการเรื่องการเผชิญกับปัญหาน้ำท่วม ที่น้ำเหนือกำลังระบายลงมาสู่ภาคกลางและ ระบายออกทะเล ครับก็ก็เชื่อว่า เรามาเนี่ยก็ได้ประโยชน์ในการที่จะกระตุ้น ให้จังหวัดและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับได้ร่วมกันคิดว่าจะจะทำอย่างไร ในการที่จะเผชิญเหตุน้ำท่วมปีนี้ครับ